รวมน้ำใจ 9 ราชมงคล ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเชียงราย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งทั่วประเทศ ประกอบด้วย มทร.ล้านนา มทร.ธัญบุรี มทร.รัตนโกสินทร์ มทร.อีสาน มทร.พระนคร มทร.สุวรรณภูมิ มทร.กรุงเทพ มทร.ตะวันออก และมทร.ศรีวิชัย ได้ร่วมใจกันบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2567 โดยมีมทร.ล้านนาและมทร.รัตนโกสินทร์เป็นตัวแทนลงพื้นที่มอบสิ่งของ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิเษก สุวรรณสะอาด รองอธิการบดีมทร.รัตนโกสินทร์ ในนามเลขานุการที่ประชุมคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล หรือทปอ.มทร.พร้อมด้วยอาจารย์อักษจาดวงสุภาสิน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มทร.ล้านนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชมัยพรรัตนเจริญชัย ผู้ช่วยอธิการบดีมทร.ล้านนา คณะผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษา โดยได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของทั้งหมด 5 พื้นที่ ประกอบด้วย บ้านฟาร์มสัมพันธกิจ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ชุมชนแควหวายเทศบาลนครเชียงราย บ้านห้วยขมตำบลแม่ยาว โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา และชุมชนกกโท้ง เทศบาลนครเชียงราย นอกจากนี้ยังได้สำรวจความเสียหายเพื่อหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป